เจ้าบ่าวจะได้ยกขบวนขันหมากเศรษฐีครับเดินทางมาสู่บ้านเจ้าสาวของเรา ส่วนบ้านเจ้าสาววันนี้ก็ตั้งรับแล้วกันเนาะตั้งรับเขาเรียกว่า สองครับสิ่งของเครื่องใช้ในงานวันนี้เป็นมงคลและสุดท้ายครับคำพูดทุกคำพูดเป็นมงคลกับคู่บ่าวสาวครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เห็นคำพรคำสอนมากมายมอบให้กับคู่บ่าวสาวในวันเริ่มต้นครอบครัว คนโบราณท่านบอกว่า ชีวิตคู่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นเริ่มต้นตั้งแต่จุดเทียนเล่มแรกพร้อมกัน เป็นการเริ่มต้นอย่างมีนัยยะเป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นสิริมงคล และสำคัญครับการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนั้น การจุดเทียนประหนึ่งเป็นการบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงเลย เทียนเล่มแรกบูชาพระธรรมเทียนเล่มที่สองบูชาพระวินัย ส่วนธูปสามดอกนั้นเป็นการบูชาพระคุณและคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ธูปดอกหนึ่งธูปดอกแรกครับเป็นการบูชาพระปัญญาคุณ ธูปดอกที่สองครับเป็นการบูชาพระมหากรุณาธิคุณ ธูปดอกที่สามครับเป็นการบูชาพระบริสุทธิ์ที่คุณครับซึ่งถือว่าเป็นพระคุณอันสูงส่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีต่อพวกเราชาวพุทธพวกเราชาวโลกเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความเป็นสิริมงคลยิ่งนัก ลำดับต่อไปครับพระคุณท่านจะได้เมตตากระทำอนุโมทนายถาสัมภี คู่บ่าวสาวตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้กระทำในวันนี้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังบริตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวันชันตุสัมภโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีที ยุโกอภิวันทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน ตารโธรรมาวันทัน
ของ บ้านเจ้าสาวครับมีคุณพ่อประวิตรคุณแม่รุจิพัฒน์นิพนุติยัน วันนี้ครอบครัวเจ้าสาวครับได้รับเกียรติจากคุณสุชาติสิริทิพย์วานิชครับท่านจะได้กรุณาให้เกียรติเป็นเถ้าแก่ใหญ่ของบ้านเจ้าสาวครับ ส่วนบ้านเจ้าบ่าววันนี้มีคุณพ่อวรพลคุณแม่พิมพ์พนิษฐ์สนธิเจริญภูนิติครับโดยมีคุณสมพงษ์โพวิเชียรครับจะได้กรุณาเป็นเถ้าแก่ใหญ่ นำขบวนขันหมากเศรษฐีเดินทางมาสู่บ้านเจ้าสาวของเราครับลำดับนี้ครับเรียนเชิญบ่าวสาวร่วมกันถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เนาะเชิญครับ
อันนี้วิดีโอวิดีโอ
เจ้าบ่าวยกนำนะลูกนะหนักนิดนึงหนักนิดนึงนะยกนิดเดียวโอเค
อ้าวดีดี
ครับเรียนเชิญทุกท่านครับรับน้ำร้อนน้ำชากาแฟที่คู่บ่าวสาวจัดเตรียมไว้คอยต้อนรับทุกท่าน จะได้เป็นสะพานบุญให้คู่บ่าวสาวด้วยครับจะได้เป็นสะพานบุญให้คู่
อะฮะครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ <chuckles>
ดูด้านนี้อร่อยดี อ่า
ถ่ายวิดีโออยู่ครับ <chuckles> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้
ถ่ายรูปนะครับ เฮ้ยโอ๊ยเผลอกดวิดีโอแล้วไม่เป็นไรถ่ายเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับอันนี้ เหรอโอเคๆอาแป๊บหนึ่งโอเค อาไปแล้วนะอา
ก็ยังโอเคกันตอนนี้ ที่ว่าจะกำไรน้อยก็โอเคก็กำไรก็พอได้ ปี64ก็ ต้องรอลุ้นนะฮะต้นปีก็ยังดีอยู่ ต้องรอลุ้นว่ามันจะยังไง
ถ่ายเป็นวิดีโอนะ
ต้นปีดีนี่ถือว่าดี
<chuckles> โอเคไปแล้วโอเคสวัสดีครับ <chuckles> เดี๋ยวให้วินถ่ายแล้วกัน
น้อยอยู่นะครับ
โอเค ก็ไปแล้วครับ
ตอนแรกอะที่เก่า